ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 300 หมู่ 2 บ้านราษฎร์พัฒนา ตำบลดอนมน อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 บริหารจัดการโดยนางพัชรี ชวีวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสุคันพิยาพัชราชีวิน รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น 274 คน นักเรียนชาย 144 คน นักเรียนหญิง 130 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 21 คน บุคลากรชาย 8 คน บุคลากรหญิง 13 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2567 ถึง 2570 โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน จะยกระดับคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานสากล เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดี ผู้เรียนมีคุณภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษามีมาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนให้ความร่วมมือ ภายใต้การบริหารและการจัดการที่ดี ดำรงชีพโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี พุทธศาสนสุภาษิตของโรงเรียน ปัญญาโลสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นโรงเรียนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม คำขวัญของโรงเรียน ผู้เรียนมีทักษะการใช้ชีวิตผลสัมฤทธิ์ก้าวหน้า โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน ได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนวิถีพุทธ ได้ส่งเสริมจัดทำโครงการ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งมีการส่งเสริมกิจกรรมสวดมนต์และนั่งสมาธิในวันสุดสัปดาห์ มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ 2. โรงเรียนสุจริต ในรูปแบบหนังสือเล่มเล็กและภาพยนตร์สั้น ส่งผลให้ครูและบุคลากรได้มีความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานที่อยู่บนพื้นฐานความสุจริต 3. โรงเรียนคุณธรรม ผ่านกิจกรรม โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ในรูปแบบของโครงงานคุณธรรม หนังสือเล่มเล็กและภาพยนตร์สั้นปาราสบองแม่กิ๊บเก๋ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อการเรียนและงานที่ได้รับมอบหมาย 4. โรงเรียนสีขาว ผ่านกิจกรรมการรณรงค์ต้านยาเสพติด จัดอบรมนักเรียนให้รู้เท่าทันและป้องกันตนเองจากยาเสพติด ผ่านการร่วมมือจากชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านนาลาว โรงพยาบาลสตึก สถานีตำรวจอำเภอสตึก มาให้ความรู้ตรวจสอบและเฝ้าระวังนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ห่างไกลจากยาเสพติดและสารเสพติดทุกชนิด พร้อมทั้งให้นักเรียนเข้าใจและตระหนักถึงภัยจากยาเสพติด รู้เท่าทัน และมีภูมิในการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข 5. โรงเรียนต้นแบบ 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ เพื่อตอบสนองความแตกต่างและความต้องการของนักเรียน และการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดย 3 รูปแบบที่จัดทำได้แก่ 1. การศึกษาในระบบ 2. การศึกษานอกระบบ 3. การศึกษาตามอัธยาศัย 6. โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้เป็นแนวทางการเรียนการสอน การบริหารจัดการ และการดำเนินชีวิต เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความรู้ให้แก่นักเรียน ส่งผลให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข มีความสมดุลทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ยังสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมนได้จัดการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังต่อไปนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบจากบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัย และมีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งโรงเรียนยังมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษา มีการติดตามนิเทศประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลมาพัฒนาและปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการทำวิจัย พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการจัดการและพัฒนางานวิชาการ ร่วมกับบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนได้เสียในการจัดการศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพของโรงเรียน ไม่ได้หมายถึงเพียงการใช้เงินให้หมดไปเท่านั้น แต่คือการจัดสรรทรัพยากรอย่างรอบคอบ โปร่งใส และตรงตามเป้าหมาย เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา เริ่มจากแผนที่ดี มีการจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ หลังจากนั้นได้จัดทำแผนปฏิบัติการ เป็นเครื่องมือสำคัญในการใช้งบประมาณ ให้กลายเป็นกิจกรรม โครงการต่างๆ มีการตรวจสอบอย่างเป็นรูปธรรม และได้มีการจัดซื้อจัดจ้างอย่างถูกต้อง เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้เข้าร่วม เพื่อการใช้งบประมาณได้อย่างคุ้มค่าและตรวจสอบได้ พร้อมทั้งมีการนิเทศ ติดตามผล เป็นกระบวนการที่ช่วยประเมินว่าการใช้งบประมาณบรรลุตามเป้าหมายหรือไม่ และยังเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้สามารถปรับปรุงและพัฒนาการบริหารงานงบประมาณให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โรงเรียนได้รับการตรวจสอบจากหน่วยตรวจสอบภายในของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 อย่างต่อเนื่อง ทุกสิ้นปีงบประมาณ ด้านที่ 3 ด้านงานบริหารบุคลากร โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมนจัดทำทะเบียนประวัติ ข้อมูลสารสนเทศของบุคลากร กำหนดตัวชี้วัด และประเมินผลอย่างชัดเจน เพื่อเป็นมาตรฐานและดำเนินในรูปแบบของกรรมการ นำผลการประเมินประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ มีการทำทะเบียนลา พร้อมทั้งมีการให้คำปรึกษาแนะนำ เสริมสร้างและพัฒนาวินัยจริยธรรม ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 ด้านงานบริหารงานทั่วไป การบริหารงานทั่วไป ถือเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ให้ดำเนินอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดระบบสารสนเทศ มีความร่วมมือจากภายนอก สร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก พัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งจัดระบบสารบัญการจัดเอกสารหนังสือราชการ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และให้ความสำคัญในการดูแลอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ปลอดภัย และสะอาด รวมถึงการจัดสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้และปลูกฝังความรัก ความรับผิดชอบต่อทรัพยากรให้แก่นักเรียน โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับนักเรียน นักเรียนเป็นศูนย์กลางของการศึกษา งานกิจการนักเรียนมุ่งเน้นการดูแลส่งเสริม พัฒนาผู้เรียนทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนทักษะชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดี สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับชุมชน การจัดการศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของโรงเรียนชุมชนบ้านดอนมน ประจำปีการศึกษา 2568 นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ดอนมนฮักดี เป็นนวัตกรรมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีจุดเด่นของนวัตกรรมอยู่ในกระบวนการที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม โดยใช้กิจกรรมสวดมนต์โรงเรียนวิถีพุทธ ผลการดำเนินการทำให้ผู้เรียนเกิดความสงบทางจิตใจมีสมาธิ ควบคุมอารมณ์ได้ดี เกิดความศรัทธาและยึดมั่นในคุณงามความดี สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข รู้จักเคารพกติกา และเกิดความภาคภูมิใจในการทำกิจกรรม ส่งผลให้ผู้เรียนและบุคลากรได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ ปีการศึกษา 2568 รางวัลชมเชยอันดับ 2 ระดับประเทศ พร้อมเกียรติบัตร รายการแข่งขันชิงโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โรงเรียนชุมชนบ้านดอนมนขอขอบคุณค่ะ